ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านนายอำเภอวังทอง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมงานมงคลสมรส ระหว่างคุณศรรามกับคุณสุวนันท์ ในวันนี้นะครับ แล้วก็มีความยินดีมากนะครับ ดีใจมากที่ทางเจ้าภาพนะครับ ได้ให้เกียรติผมเนี่ยขึ้นมา กล่าวอวยพร งานมงคลสมรสเนี่ยให้กับน้องทั้งคู่เลย น้องศรรามแล้วก็น้องสุวนันท์ คู่บ่าวสาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยผมรู้จักมาเป็นอย่างดีเลย คุ้นเคยกันมาเป็นอย่างดี เพราะว่าผมกับคุณศรรามเนี่ยทำงานด้วยกันนะครับ ผมเป็นปลัดอาวุโสนะครับ อยู่ที่อำเภอวังทอง ท่านมาบรรจุเป็นปลัดอำเภอใหม่ๆ เป็นปลัดหนุ่มรูปหล่อไฟแรง แล้วก็เป็นคนที่ ตั้งใจในการทำงานนะครับ สำหรับคุณศรรามนะครับ เล่าย้อนนิดนึงนะว่าว่าระหว่างคุณศรรามกับคุณสุวนันท์เนี่ยท่านเป็น เพื่อน นะครับ เป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนกันมาก่อน เพราะท่านเรียนอยู่ที่โรงเรียน วังทองพิทยาคมด้วยกันนะครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนวังทองพิทยาคมด้วยกัน แล้วก็พัฒนานะครับ ความสัมพันธ์จากเพื่อนมาเป็นแฟน แล้ววันนี้ก็มีข่าวดีด้วยกัน ทั้งคู่นะครับ แล้วส่วนคุณสุวนันท์นะครับ ท่านก็บรรจุเป็น ครูนะครับ เพราะท่านใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูอยู่ที่ โรงเรียนวังทองพิทยาคม แล้วส่วนคุณศรรามนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ได้ทราบข่าวว่าเข้าเรียนโรงเรียนนายอำเภอแล้วนะครับ ต่อไปท่านคงจะเป็น นายอำเภออย่างแน่นอนเลยนะครับ คุณศรรามนะครับ เป็นคนที่ เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชานายอำเภอ เพื่อนร่วมงานเนี่ยก็จะรักท่านนะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ ยิ้มแย้มแจ่มใส เวลาพูดคุยเนี่ยก็จะมีมุกมี เสียงหัวเราะมีอะไรเนี่ยทำให้ ใครอยู่ใกล้ท่านก็หลงรักท่านแล้วก็เอ็นดูท่าน ส่วนคุณสุวนันท์นะครับท่านเป็น ผู้หญิงที่น่ารักนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับ ชอบทำบุญเข้าวัด <laughs> ชวนผมประจำเลยนะฮะอย่างคุณสอนรามคุณสุวนันท์เนี่ยก็จะชวนกันเข้าวัดแล้ว ไม่ไม่อยากเชื่อนะครับว่าสองคนเนี่ยจะเป็นคนที่ไปปฏิบัติธรรมนะครับทำบุญทุกวันพระแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมเป็นประจำแล้วก็คุณสุวนันท์เนี่ยได้ทราบข่าวเลยว่า ว่าตอนเช้าเนี่ยท่านจะต้องตื่นมาใส่บาตรทุกวันนะครับก็ขออนุโมทนาอนุโมทนาสาธุ การด้วยนะครับ แล้วในฐานะอย่างผมนะครับที่ว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนแต่งงานมาก่อนนะครับก็อยากจะ ฝากหลักสามอนะครับหนึ่งก็คือออม สองก็คือเอาการเอางานสามนะครับ ก็คือ อภัยนะครับอภัย ออมคือไงครับ อย่างคุณสอนรามกับคุณสุวนันท์นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยเดือนนี้เลย ไปเปิดบัญชีเพิ่มอีกหนึ่งบัญชีนะครับแยกไว้ต่างหาก เงินเดือนหมื่นนึงต้องออมอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างทั้งคู่ก็เงินเดือนสมมติว่า สองหมื่น เนี่ยต้องหักเลย หกหมื่น บาทเข้าเอ้ยไม่ใช่ หกพัน บาทนะครับเข้าบัญชีไว้ฝากไว้ตั้งแต่วันนี้เพราะว่าในอนาคตนะครับจะต้องมีตัวน้อยๆขึ้นมาเงี้ยต้องดูแลเขาแล้วเงินออมนะครับเวลาเรามีเงิน ขาดเนี่ยเราขาดขาดมือเนี่ยเราไม่ต้องไปหยิบยืมใครนะครับเราสามารถที่จะเอามาใช้ได้ หรือแม้แต่เรา เราอยากได้บ้านได้รถได้ที่ดินอะไรมาเนี่ย หรือได้สิ่งของต่างๆเนี่ยที่เราอยากถ้าอยากได้ทองเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาก้อนนี้ออกมาใช้ได้เลยนะครับแม้แต่เราเกษียณ อายุราชการไปแล้วเราก็สามารถที่จะมีเงินเหมือนกับมี มีคลังแสงอาวุธนะครับที่ไว้สำรองไว้ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินไว้ในใช้ในยามจำเป็นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือว่าเอาการเอางานทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งอยู่แล้วนะครับงานบ้านนะครับต้องช่วยเหลือกันอย่างคุณสอนรามซักผ้า คุณ คุณสุวนันท์ก็ต้องรีดผ้าอะไรประมาณนี้แหละอย่าไปเกี่ยงกันเรื่องงานบ้านนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ต้อง ช่วยกันนะครับในการทำงานบ้าน แล้วก็มีกิจกรรมที่สัมพันธ์กันเกี่ยวกับเรื่องการทำงานบ้านนั่นเอง แล้วก็ อย่างที่สามนะครับ ก็คือสำคัญมากนะครับ ก็คือต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนมาอยู่ด้วยกันนะครับ บางครั้งมันอาจจะมีอะไรนะเขาเรียกว่าลิ้นกับฟันนะฮะพบกันเท่าเมื่อไหร่ก็เรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องบางครั้งมันอาจจะงอนกัน อาจจะโกรธกัน อาจจะมีคำพูดที่ไม่ถูกใจกันบ้างอะไรประมาณนี้แหละ แต่ต้องทำยังไงครับ ต้องรู้จักให้อภัย ให้อภัยให้เร็วที่สุดเลย อย่าไปโกรธข้ามคืนนะครับ พอมีเรื่องมีราวให้อภัยกัน นึกถึงวันที่เรารักกันวันแรกนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเรามั่นคง ถ้าปฏิบัติได้สามข้อเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเรามั่นคงแข็งแรง แล้วก็รักกันตลอดไปนะครับ แล้วผมก็ขออวยพรนะครับ ให้น้องสุดที่รักของผมทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นคุณสอนรามกับคุณสูนันท์นะครับ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้าน มีหลามเต็มเมืองนะครับ แล้วก็รักกันตราบชั่วฟ้าดินสลาย รักกันตลอดไปครับ